แม่นมดเล่นอีหยังล่ะหั่นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> มึงดูเล่นรถ
มุดซ่อมรถอยู่
<laughs> พุ้นน่ะ
โอ้ มุดซ่อมรถก็เป็นตัวหั่นนะ
เฮ้ย โพดโพ <laughs> เบิ่งบ่ได้มา เบิ่งกะต่าของเล่น สิเล่นอันใด เล่นแต่แนวรถฮางหั่นบ่ เออ อันใดเอาลองมาเบิ่งเด้อ เออ ครับ มันต้องเออจั่งใด เอ้า มีพวงมาลัย เอารถเก๋งมาเนี่ย เอา <coughs> เอารถนี้ปะ ลุงมีรถจักคัน เอารถหอยปะ <coughs> เอารถเลโก้ดีกว่า เอาก็ไปอม ออกมาแม่ มันรถน้อยก็มี เอารถน้อยเนี่ย <coughs> เบิดแล้วบ่รถ เอาปลาปะ ปลาเคลื่อนที่ได้ ได้เบิดคันแซ่บ <coughs> ข้าวปั้น ข้าวปั้นครับ อะยิ้มลาลา อะยิ้มลาลา เว้ย เอาออกจากปากแม่ มันบ่แซ่บดอกลูก อ่ะ บายบายเลย ข้าวปั้นกับอาณาจักรของข้าวปั้น จืดจืด อยู่ในคอก คอกน้อย